สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆทุกท่านครับ วันนี้ ออกมาฉายเดี่ยวหนึ่งวันครับ นานๆจะได้ ออกมาสำรวจหมาย ฝั่งทางนี้ ไปดำอยู่ฝั่งทางนู้น ไม่ได้ไปดำไปสำรวจมา เมื่อกี้ขับรถออกมาทาง อ่างหน้าศาลทางนั้น แล้วก็มีน้าๆมาตกปลา โอ้นับเรือได้ประมาณ10กว่าลำโอ้ ออกมาไม่กล้าลงเลยครับน้าๆมีเรือตกปลาอยู่11ลำ นู่นครับดูรถจอดด้านข้าง6คัน7คัน เยอะมาก ไม่มีจุดให้ลงนะครับ ก็เลยขับรถมาฝั่งนี้ แต่ฝั่งนี้ก็จะมี เขามาทำถนน อยู่ตรงที่จอดรถเก่าตรงนั้น ก็เลยเอารถมาจอดฝั่งทางนี้ จะได้ไม่เกะกะเขา วันนี้ก็ออกมาคนเดียว ทีมงานก็วันนี้ก็ติดธุระ ดำเมื่อวานก็ ไม่เจอตัวครับ เจอตัวไม่ค่อยเยอะเมื่อวานได้ ปลานิล3ตัว แต่ก็ตัวใหญ่อยู่ไซส์ประมาณ3โล เดี๋ยววันนี้เราออกมาดูฝั่งนี้ครับ น่าจะออกไปดูฝั่ง กำแพงขาวนี่เข้าไปตรงนี้แหละ อันนี้ออกมาเนี่ย กี่โมงแล้ว บ่ายโมง 11 นาทีแต่งของเสร็จน่าจะประมาณบ่ายโมง ครึ่ง ไปครับ เตรียมของจะได้ไม่เสียเวลา มีนานาสอบถามเข้ามานะครับว่าอ่างไหนพอดำได้ในหนองบ่อบรบือ ทางจังหวัดเลยแหละสารคามเลย มีตอนนี้ก็จะมีแค่ ฝั่งทาง หน้าศาลนะครับ แล้วก็ดำไป ขึ้นมาทางเกาะกลางน้ำตรงนี้ แล้วก็จะมีอ่างปั๊มขาวตรงนี้ อ่างไอ้ กำแพงขาวตรงนี้ ส่วนข้างบขส.คุณ แล้วก็อ่างหน้าฝายฝั่งทางนั้นเขาก็ลอกอ่างอยู่ แล้วก็อ่าง ไอ้ เครื่องดูดทรายนี่ก็ลอกอ่างขุนด้วยดูดทรายด้วย แล้วก็สมสนุกก็ขุนอยู่ครับ ห้วยขอ ห้วยค้อก็ขุ่นครับ ตอนนี้ก็มีอยู่นี่ครับ อยู่ฝั่งทางหน้าศาลแล้วก็อ่างนี้พอดำได้อยู่ สลับไปย้ายไปย้ายมาอยู่นี่แหละ ตอนนี้ก็แต่งของเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปครับตามมาชมใต้น้ำพร้อมกัน วันนี้ฉายเดี่ยว จะหมานไหมออกมานี่แต่งตัวเสร็จก็บ่ายโมงครึ่งแล้ว ไปครับ จังหวะนี้ได้ยินเสียงปลาครับ เดี๋ยวเราค่อยๆนิ่งๆดูครับ จับเสียงปลาว่าเสียงมาจากทางไหน นี่ครับตอนจังหวะขึ้นมาหายใจในปลาลอยเข้ามาครับโอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ขึ้นมาหายใจครับ ปลาก็ยังไม่ไปครับ ดูครับเห็นแดงๆอยู่ด้านล่างอยู่ครับ เรียบร้อยครับจังหวะนี้
หลัง ดีที่ยิงโดน แต้มแรก
ดำมาจุดนี้ได้ยินเสียงปลาอีกแล้วครับ เดี๋ยวเราค่อยๆย่องหาครับ น้ำขุ่นด้วยครับ ต้องตามเสียงอย่างเดียวครับจังหวะนี้ จังหวะเสียงเงียบแล้วปลาพุ่งออกมาเลยครับจังหวะนี้ ยิงไม่โดนครับ น่าเสียดายครับ
โอ้ลอยเข้ามายิงไม่โดน โอ้ยหายเลย
ดำมาจุดนี้ได้ยินเสียงปลาตีหลุมอีกแล้วครับ ค่อยๆตามไปครับ น่าจะอยู่ด้านหน้านี้ครับ จังหวะนี้เข้ามาด้านข้างครับหันปืนไปปืนลั่นพอดีครับ โดนเข้าช่วงกลางตัวเลยครับตัวนี้ ปืนลั่นครับ
จังหวะยื่นออกไปปืนลั่นพอดีครับ โอ้ ปืนลั่นพอดี กดไปนิดเดียวปืนลั่นโดนเฉย
ดำลงมาจุดไหนนี่มีแต่เสียงปลาตีหลุมครับปลาตีหลุมเยอะมากครับแต่ว่า น้ำยังไม่ค่อยใสเท่าไหร่ครับ ถ้าน้ำใสนี่โอ้บันเทิงเลยครับ นี่ครับดูหลุมครับลอยออกจากหลุมไปแล้ว ด้านหน้าก็มีหลุมอีกครับ แต่ปลาตีหลุมนี่ไม่รู้ว่าตีอยู่หลุมไหนครับตอนนี้ นี่ครับตัวหนึ่งลอยเข้ามาดูคนครับไม่ต้องรอหันข้างครับตัวนี้
จะไม่เห็นครับ ว่าปืนลั่น ปวดมาก โอ้ เข้าตาเลย
จังหวะนี้มาเจอชะโดใหญ่ครับแต่ยิงไม่ทันครับตัวนี้ น้ำขุ่นด้วยครับมองไม่ค่อยชัดครับ จังหวะนี้ได้ยินเสียงปลาตีหลุมครับแต่ว่ายังดักทางไม่ได้ครับ จังหวะนี้เห็นเงาแดงๆครับ
แดงๆครับ ยิงโดนเฉยเข้ากลางหัวเลย ว่าจะยิงไม่โดน
นี่ก็เป็นผลงานวันนี้ครับ ดำชั่วโมงแรกนี่เจอปลาเยอะมากครับ
งานวันนี้
พอเปลี่ยนแบตกล้องชั่วโมงที่2นี่
ใหญ่ครับ
แดดไม่มีแล้วครับ
หนองบัวครับ
ก็เลยตัดสินใจขึ้นเลยครับ ดำไปรวมๆประมาณ2ชั่วโมงครับวันนี้
ไปประมาณ2 ชั่วโมง ยิงได้5 แต้มน้ำขุ่นครับ ก็ ตัว
โอ้ยสดๆใหม่ๆเลยครับ ไม่ตายสักตัวครับ สดมาก ตายตัวนี้ตัวแรกครับ <laughs> ยิงตัวแรก <laughs> ขึ้นน้ำแล้วครับ ดำไปประมาณ2ชั่วโมง ดำชั่วโมงแรก ยิง5ตัวเลย พอชั่วโมง2นี่แดดไม่มีแล้วครับ ฟ้า มืดครึ้มมาเมื่อกี้เหมือนฝนจะตกแต่ว่า เมฆก็กระจายออกแล้วแต่ว่าแดดก็ไม่ออกครับ ก็เลยตัดสินใจขึ้นเลย ตอนนี้ก็ ลงน้ำไปก็เกือบบ่ายสอง ตอนนี้ก็ขึ้นมาก็4โมง ดำไป2ชั่วโมง ตอนแรกว่าจะลงฝั่งทางโน้นครับ คนตกปลาเยอะมาก <laughs> ก็เลยตัดสินใจมาลงฝั่งทางนี้ ฝั่งทางนี้ก็มีเยอะอยู่ แต่ว่าเขาตกอยู่ฝั่งทางนู้น แล้วก็มีน้ามาตกใหม่อยู่แถบนี้ นี่2คนเมื่อกี้นี้ แต่ว่าเราขึ้นตรงนู้น แล้วก็เดินเข้ามา วันนี้หมานอีกวันครับ ใช้เดียว ไม่ได้ใช้เดียวมาหลายวันละ <laughs> เป็น หลายเดือนแล้ว ถือว่าโอเคครับ ไปครับ วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ ฝากนะๆกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ